โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ มาเล่น skin นี่หน่อยนะครับ skin แบบ skin ตัวละครนะครับที่ได้ล่าสุดมาจาก Battle Pass Level 15 นะครับเป็น skin นี้เลย ที่มีชื่อว่า Nightfall นะครับของตัว Trench นะครับผมนี่นะ เป็นร่างแบบเสียนิดนึงดูทอง ทองแบบเต็มคออ่ะดูดิ คนมันรวยแต่ขาเป็นขาแบบหุ่นยนต์นะขาแบบเป็น ขาเหล็กอะขา robot อะเดี๋ยวเข้ามาดูหน้านี้ดีกว่านะครับผมนี่นะ นี่นะเป็นขาแบบ robot นิดนึงนะครับนี่นะ ข้างซ้ายหรือเปล่าข้างซ้ายเป็น robot นะครับผม แล้วก็ข้างขวาก็เป็นปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คนรวยดูดิทองแว่นแบบ Cartier ด้วย จัดไปเดี๋ยวไปลองดูในเกมว่ามันเป็นไงนะครับสำหรับ skin Nightfall เป็น skin แบบธรรมดานะครับระดับแค่ระดับ rare เท่านั้นโอเค ก็ลุยกันเลยดีกว่าในโหมด Strike Out จัดไป มาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในนาม Factory มา วันนี้ไม่เล่นเป็นสายวางระเบิดแล้วกันนะครับแต่ก็จะวางแบบ นิดหน่อยละกันห้อยๆไว้ โอเค จัดไปกับปืน Riptide แล้วกัน นะครับจัดไป วันนี้ไม่เล่นเป็นสายวางระเบิดแบบจ๋าๆนะ แบบสายวางระเบิดจ๋าๆเพิ่งเล่นไปนะครับผม แต่วันนี้ก็ห้อยๆวางระเบิดไปนิดหน่อยอะนะครับผมเพราะว่าตัวมันก็เป็นแบบมีแค่ระเบิดวางเท่านั้น ถ้าไม่เล่นก็เสียเจตนารมณ์ จัดไป ก็ลุยเลยละกันขอ20ตัวก็พอละ นะครับผมถ้าถึง ไม่แน่อาจจะถึง แต่ตอนนู้นปล่อยแมงมุมมาเลยมาถึง แมงมุมก็เพิ่งเล่นไปเมื่อวาน ตัวแบบอัมบรา โดนแมงมุมตายละ เย็ดเค นักเลงของมึง ว้าย หลังมา มาเย็ดแม่มาเย็ดแม่ ไปไหนมึง โอ้โห ผมมาถิ่นมันเลยนะ4ตัว แล้วมันเสือกปาดาบโดนอีก โหลายช่วยทีมกูทำอะไรเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วแบบนี้ โอเคได้มาตัวหนึ่งครับผม บอกเลยว่าชิบหายกันหมดแล้วดูมันเล่นดิ กูไปหามึงเอง อุ้ยอุ้ย นักเลงจัด อ๋อมันตายหาหมดแล้วนี่หว่า โอเคยึดไป ยึดที่หลักปักที่ฐานครับผม เจอหนึ่ง เขายิงเพื่อนกูทำไมนักหนาเล่า เก๋าจัดโอเคนึกว่าจะตายซะละ โอ้ พี่แกเก๋าจริงโอ้โห เดินมาผมไม่ได้ยินเสียงว่ะ แต่ระเบิดวางผมต้องห้อยไว้สักหนึ่งแล้วกัน เผื่อไว้ โอเค ไว้ใจได้ที่ไหนพวกหมาเย็ดแม่พวกนี้ จัดไป ผมห้อยไว้ตรงนี้สักเม็ดหนึ่ง โอเคมันเห็นปะวะ ขออย่าให้เห็นระเบิดผมแล้วกันมึงเก่า มึงเก่าผิดที่ไอ้สัตว์ เก่าผิดที่10 ปีก็ไม่รวย เดินมาดิ โอ้โห ไม่เดินเหยียบระเบิดผมด้วยนะ เหมือนมันรู้อะ ดูดิเอาระเบิดผมไปทิ้งเฉย แล้วทีมกูโหโคตรสุด20 ตัวทรงจะยากแล้วว่ะ รากมาเหรอครับ โอ้โห รากหมาเหรอครับ หมาเหรอครับ โอ้โหเอ้ย นี่ผมบล็อกมันไปหมดแล้วนะครับ ผมได้ยินเสียงมาแล้วตอนต้นเกมพูดที่อะไรก็ไม่รู้ กูว่าอะไรแม่งตัวที่ชอบพูดเนี่ยมันจะเล่นไม่เป็น โอเคล่วงไปดีขี้อ่ะ ล่วงไปดีขี้อ่ะ เก๋าจริง เก๋าจริง เฮ้ยไม่แตกวะ เก๋าจริงเก๋าจริงนี่ไงเก๋าจริงอุ้ยโอ้โหผมตายเลยโอ้โหเฮียนี่มาจากไหนวะ มา โว้ ทีมชี้อะไรเนี่ย ยิงไปคนละ2 ตัวมัน3 ตัวเนี่ยเท่ากับผมคนเดียวคิดเอาละกัน ถ้ามีผม2 คนเนี่ยคิดดูเดี๋ยวก็ชนะไปแล้วถ้ามีคนแบบผม2 คนนะ ไอ้เฮียนี่แบบโอ้โห รวมกัน3 คนเท่ากับผมคนเดียวอ่ะมันยิงกันนะครับผม โคตรห่าเลยมาเยสแม่มัน โอเค วางระเบิดไปเมื่อกี้แต่ตัวนั้นมันน่าจะเห็นแสงนะครับ เห็นแสงแบบรำไรไง โอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววางอีกรอบ วางไปเรื่อยๆครับผม ไม่ได้อยากวางหรอกแต่กลัวมันอ้อมมา ไม่ได้อะไรหรอก มันเห็นแสงเนี่ย ตรงนี้ด้วย คงจะดีกว่าถ้าได้จับมือเธอเด้อ เอาดิ มาดิ เฮ้ยมันยิงระเบิดผมพังเลยอ่ะ โอ้เชี่ยจัด แล้วกูยิงไม่โดนเลยเหรอวะ โอ้ ไม่โดนเหรอ โอ้ผมได้ยินเสียงขวานเข้าไปที่ตีนนางจึกเลยนะเมื่อกี้ โอเค โอเคดีครับผมแบบนี้ โอเค UY ดิ โอ้โหเกือบตัด โอ้ โคตรสุดครับผมทีมแบบนี้20 ตัวจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดู แต่กูบอกเลยทีมแบบนี้โคตรของโคตรสุดละ ไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียวนะครับโอเคมึง เก่าเหี้ยอะไรของมึง โอเค คือไม่ยิงไม่ยิงอะไรเลยอะ ออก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 
Run.
โอเค แม่งแมงมุมมาครับผมต้องวิ่งให้ไว วิ่งช้าๆอยู่ก็รำไร วิ่งช้าๆก็รำไร เช็ดแค่ โอ้โห มึงยืนดูอะไร เชี่ยเหอะ มันยืนดูผมยิงอะ โคตรสุดเลยตุ๊ดเอ้ย โอเค ตายไปดิมึง ขวานกูคืนมาด้วย โคตรสุดอะตุ๊ดซี่ โอ้โหแย่งกันเก่งชิบ คือไม่ยิงเลยเหรอแย่งอย่างเดียว ไอ้เสี่ยวเอ้ยโอ้โห ปลาโดนกูอีกเชี่ย ตายแล้วจบละ มาต่อครับผมอีก8ตัวไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่งานหยาบโคตรหยาบเลยสัตว์ดูแม่งทำดิแต่ละองค์ เจริญเกินผมบอกแล้วแบบเนี้ย ทำที่ไหนครับผมมันยิงกันเท่าไหร่เนี่ย93ตัวผมคนเดียวล่อไป12แล้ว3คนรวมกันได้13ตัว แต่ผมแค่คนเดียวเนี่ยล่อไป12โอ้โห แม่งเอ้ย แบกยังไงให้ไหวก่อนไอ้สัส โอ้โหยากนะเนี่ยทำไปเล่นไป แต่ผมซื้อเกราะมาละเกราะ75ก็พอแบบทนมือทนตีนได้อยู่ ทนมือทนตีนได้อยู่ระยะนึงอะ ผมว่าผมวางระเบิดเลย เอาดิเฮีย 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 มึงอะไรของมึงเล่า อุ้ยไม่ตาย โอ้โห ดีครับผมดีมากดีมากเกมเขาทำมาดี ผมบอกเลยเกมเขาทำมาดีมาก คือกูยิงไม่ตายอ่ะ โอ้โหนี่เกาะกูร้อยนะเนี่ย วางดิ อุ้ย เกราะกูร้อยนะเนี่ย เชี่ยเหอะ ระเบิดผมเอ้าระเบิดผมหายไปไหนแล้ววะ เกราะผมร้อยไม่ใช่เกราะร้อยนี่เกราะ75คือมันยิงกูแบบแป๊บเดียวหายโอเคได้ระเบิดมาตัวหนึ่งครับผม ไม่ได้เล่นสายวางระเบิดนะ โอเคขาดอีก3ตัวผมถึง20อย่าไปสนใจพวกเหี้ยนั่นเลย สนใจตัวดีกว่า สนใจตัวเราดีกว่า มาดีเด็กเหี้ย อย่าให้รู้ โอเคแมงมุมไปแล้วครับผม โอ้วิ่งกันใหญ่วิ่งกันใหญ่เจอแมงมุม
Think of it as an accessory. Don't get snagged.
โอเคผมวางหนามไว้ก่อนแล้วกัน เสี้ยนหนามครับผม เสี้ยนหนามสยามมาราธอน โอเคเอ้ยไม่มีคนเข้าไปยึดเลยเหรอ ชิบหายแล้วกูบอกตรง กูไปก่อนแล้วกัน มาทรงนี้กูไปก่อนแล้วกัน สวย มึงบินไม่ได้อุ้ย มีคนมา โอเคเก่าไอ้สัส ของมึงปลาหลายทีแต่ของกูปลาทีเดียวไง ใครทำมึง โอ้โห20ตัวละ มา สถานการณ์กำลังย่ำแย่นะครับตอนนี้ แม่ก็ช่วยไม่ได้โอเคตัวระเบิดผมไปอีกตัวครับผม21แม่มันก็ช่วยไม่ได้ โอเค21ตัวละ อย่าทำเป็นเล่นผมบอกแล้ว มึงจะตามกูอีกนานไหม ว้า เฮียเอ้ย เฮียจริงไอ้สัตว์ตามจังเลย แม่งปาระเบิดมาละ เอาทีมันหลุดไปหนึ่ง ตัวเฮียนั่นหลุดด้วย
Think of it as an accessory.
โอเค
Don't get snagged.
กูไปเลยละกัน
Eyes on the prize.
โอเค ได้ล่วงอยู่หลังมาไอ้ควายยิงดิโอ้โหแพ้ละกูว่า23ตัวสวยโอ้แพ้ละเวลาด้านบนหมดละ โอ้โห
Thanks for the
โอเค ผมได้มา23ตัวนะครับผมแต่ก็ไม่บังอาจจะมาแบกทีมเฮี้ยนี้ได้จริง มันหนักนะครับผมตัวพวกนี้ อุ้ยยิงกูหลังอีกโอ้โหโอเคครับผม นี่นะ skin ตอนอยู่ในเกมก็เท่นะ23ตัวยิงเยอะกว่าทั้งทีม2ทีมอ่ะ โหดกว่านะครับ MVP เป็นโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมไป